สวัสดีค่ะทุกคน เมื่อวานทีวีมาส่งเรียบร้อย นายหัวคริสคุมงานเองทุกขั้นตอน ดูสิคะไม่เป็นอันกิน นั่งไม่ติดเก้าอี้กันเลยทีเดียวค่ะ รอบนี้เราซื้อของชาร์ปค่ะ จริงๆเรมอนเขาเป็นสาวกโซนี่ แต่ราคามันแรง คิดว่าอีกไม่นานก็จะย้ายไปบ้านใหม่ อ้อมก็เลยไม่ได้ศึกษาอะไรเลยค่ะ เห็นอันนี้ราคาโอเคก็เลยสั่งเลย แล้วก็สั่งกับโฮมโปรเขาจะได้มาติดตั้งให้ เย่ป๊าป๊ามีทีวีดูแล้วค่ะ แล้วก็มีคนใจดีส่งขนมมาให้พี่คริสค่ะ ขอบคุณคุณแตงมากๆเลยนะคะ คุณแตงทำเองกับมือส่งมาให้พี่คริสชิมค่ะ จะบอกว่าขนมอร่อยมากๆเลยค่ะ แล้วก็แพ็กเกจจิ้งน่ารักมาก คนนี้ดีใจไหมไม่รู้แต่ป๊าป๊ายิ้มไม่หุบเลยค่ะ เปิดได้ปุ๊บก็หอบไปให้ป๊าป๊าครึ่งกล่องแล้วค่ะ ไม่รู้ที่หอบนั้นเอาไปเก็บไว้ให้ป๊าป๊าหรือว่าเก็บไว้ให้ตัวเองก็ไม่ทราบค่ะ ขนอยู่สองรอบ สงสัยกลัวหมด ให้ลองชิมหนึ่งชิ้นค่ะ อ้อมก็ลืมไปว่าเขากัดไม่ได้ส่งให้ชิ้นเบอร์เรอร์ พี่คริสบอกว่าอร่อยมากค่ะ แต่อร่อยจริงๆ ตัวแป้งแน่นกำลังดี ตัวไส้สับปะรดคุณแตงบอกว่าเป็นไส้สับปะรดกวนเตาถ่าน หอมมาก รสชาติอมเปรี้ยวอมหวานกินกับแป้งเข้ากันสุดๆ อ้อมไม่ได้อวยนะคะ อันนี้สู้ทาร์ตสับปะรดของไต้หวันได้เลย ไม่ค่อยเห่อค่ะ พาแห่รอบบ้านแล้วหนึ่งรอบ ไม่รู้จะไปวางที่ไหนดีค่ะ วางที่โต๊ะกินข้าวเสร็จ เปลี่ยนใจ สงสัยกลัวคนขโมย เปลี่ยนที่วางใหม่ค่ะ ขอบคุณคุณแตงอีกครั้งนะคะสำหรับมิตรภาพออนไลน์ น่ารักมากๆเลยค่ะ